สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยสี่สิบหกนะคะ พี่ๆกำลังรับชมใน อี พี ที่ห้าร้อยสี่สิบหกกันค่ะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเหมานะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ห้าวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ พิมพ์ฐานเจ็ดชั้นค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้เลยนะคะท่านมีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ หรือท่านสนใจนะคะ หมายเลขสิบสองนะคะ วันนี้ปล่อยให้กับคุณท่านคู่นี้เลยนะคะ เป็นปิดตาพิมพ์เล็กของหลวงพ่อแก้วค่ะคุณท่าน สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยของท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ มีหลายรายการเลยน้องท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะท่านหมายเลขหนึ่งค่ะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นชุดกรรมการนะคะเหรียญที่ระลึกงานฝังลูกนิมิตหลวงพ่อกวยชุตินุทาโรค่ะ ออกให้ทำบุญนะคะท่านผูกพัทธสีมาและฝังลูกนิมิตนะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าสองหนึ่งค่ะเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะท่านปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมดสามเหรียญนะคะท่าน แต่ละเหรียญนะคะเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บได้เก็บนะคะท่านชุดนี้นะคะ ได้แบ่งปันมานะคะ ท่านใดศรัทธาวันนี้ขอปล่อยให้กับท่านเลยนะคะ ที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านได้รับทั้งสามเหรียญเลยนะคะ เหรียญงามทั้งสามค่ะท่าน นี่ค่ะเลี่ยมกันน้ำเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้กับท่านเลยนะคะ ท่านใดศรัทธาสนใจหลวงพ่อกวยนะคะ สามเหรียญนะท่านแบ่งปันที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ได้พร้อมชุดกรรมการกล่องกำมะหยี่สีเหลืองเลยนะคะ ท่านดูค่ะด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าสองหนึ่งค่ะหนุมานนะคะ ลายเส้นคมลายเส้นชัดของท่าน เหรียญงามมากๆเลยนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองค่ะ ท่านดูนะคะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านค่ะ เลี่ยมหนาๆเลยนะคะ หน้าเหรียญท่านชัด ท่านดูดวงตานะคะ หน้าตาท่านชัดนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ นี่ค่ะ เจ้าของเดิมนะคะ เขาไปนำนำเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้กับท่านค่ะ เป็นเหรียญปีสองห้าสองหนึ่งนะคะท่าน มาดูเหรียญที่สามนะคะองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อกระไหล่เงินค่ะหลวงพ่อกวยชุตินุทาโรตัวหนังสืออักขระท่านชัดวัดโคสิตารามนะคะเหรียญงามมากๆเลยนะคะท่านใดไว้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะหมายเลขหนึ่งแบ่งปันที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองนะคะหมายเลขสองวันนี้ค่ะเป็นเหรียญพญาภารีนะคะหลวงปู่ศิราสิริจันโทไหว้ครูปีหกเจ็ดนะคะท่านกล่องสีแดงนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมค่ะรุ่นพญาภารีนะคะท่านใดศรัทธานะคะเรียนหลวงปู่ศิราสิริจันโททุกท่านหมายเลขโค้ดนะคะหกสามห้าค่ะหมายเลขโค้ดหกสามห้าเลขสวยด้วยนะคะท่านมีเพียงแค่หนึ่งเหรียญนะคะเป็นองค์เนื้อหน้ากากทองนะคะท่านนี่ค่ะหน้ากากหน้ากากทองฝาบาทนะคะหน้าตาท่านคมชัดเหรียญงามเหรียญคมนะคะท่านไม่ปล่อยให้พลาดนะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะรุ่นพญาภาลีนะคะเชื่อว่าหลายท่านยังไม่มีเก็บรุ่นนี้กันนะคะท่านดูค่ะด้านหลังเป็นพหุรมานะท่านเป็นหนุมานนะท่านรายการนี้นะคะบารมีครูหลวงปู่ศิราสิริจันโทค่ะแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามค่ะหมายเลขสามวันนี้นะคะท่านเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะรุ่นเหนือดวงค่ะรุ่นนี้นะคะเหนือดวงรุ่นแรกเมื่อปีหกสองค่ะองค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะท่านดูนะคะต่อโค้ดศิราค่ะเนื้อดวงนะคะเนื้อทองฝาบาทค่ะต่อโค้ดศิรานะคะเหรียญนี้ท่านใดศรัทธาแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยน้องท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทปีหกสองค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเนื้อทองฝาบาทค่ะท่านท่านใดนะคะมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ในวันนี้หนูยินดีมากๆค่ะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะหมายเลขสี่วันนี้นะคะท่านรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะขออภัยด้วยนะท่านเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะพระสังวรพิมลค่ะปิดตานะคะตุ๊กตาใหญ่รายการนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านเป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะคะขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้รับชมนะคะท่านดูนะคะเนื้องามค่ะใต้ฐานอักขระไว้ว่าวัดประดู่ฉิมพีนะคะเนื้อเก่าเนื้อสวยของท่านนี่ค่ะนิ้วมือสิบนิ้วท่านยังชัดนะคะได้รับพร้อมกล่องเลยนะท่านงดงามมากๆค่ะรายการนี้ไม่พลาดนะคะด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ หมายเลขสี่นะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ห้าค่ะหมายเลขห้ารายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์นิยมเจ็ดชั้นนะท่านรายการนี้เป็นพระเนื้อผงค่ะวัดชัยโยวรวิหารนะคะ จังหวัดอ่างทองเป็นพระเนื้อผงของท่าน ท่านจะได้รับพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้เลยนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ขอแบ่งปันที่ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านพระสมเด็จเกศชัยโยรายการนี้นะคะ ท่านใดสนใจไม่พลาดนะท่านพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะคะ พิมพ์ฐานงามๆฐานท่านเต็มนะคะ อกท่านเต็มนะคะท่านเสียนสามขีดนะคะ ไม่มีบิดไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นค่ะ เนื้อผงนะคะ มวลสารดั้งเดิมองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่าน งดงามมากๆเลยนะคะ ได้รับพร้อมใบประกาศเลยนะคะ วันนี้นะคะท่านแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้พิเศษเลยนะท่าน ด้านหลังค่ะชมรมพุทธศิลป์ไทยนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หมายเลขห้านะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกรายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ เนื้ออัลปาก้าค่ะ ท่านดูนะคะ ยันอักขระท่านเต็มนะคะ หน้าเหรียญท่านงามมากๆเลยนะคะท่าน ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านค่ะ ได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นน้องท่านเลี่ยมใส่กรอบนะคะ สังเกตน้องท่านด้านหลังนะคะ จะเป็นมีรอยจานน้องท่านเป็นหลังเรียบนะคะ รอยจานค่ะ งดงามเลยนะคะ วันนี้ไม่รอช้าปิดให้ทันค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดรายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะท่าน เนื้อผงคุกรักนะคะ องค์ลงรักปิดทองค่ะท่าน เลี่ยมใส่กรอบลงยาให้กับท่านเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ผิวมันๆนะคะท่าน ปิดตานะคะ สะพานสูงค่ะ แบ่งปันกันไปนะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันวันนี้ค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดวันนี้น้องท่านเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ รายการนี้นะคะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะท่าน เนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ดนำฤกษ์นะคะ ด้านขวามือตรงนี้ค่ะท่าน เล็กๆตรงนี้จะมีต่อโค้ดนำฤกษ์นะคะ เนื้องามมากๆเลยนะคะ ท่านดูนะคะ รอยจานยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณรายการนี้แบ่งปันกันไปนะคะ วันนี้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นน้องท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามของท่าน องค์งามนะคะ วัดจุฬามณีค่ะ ท่านสังเกตนะคะ นี่ค่ะท่านเป็นจานมือนะคะ เหรียญนี้งามมากๆค่ะคุณท่านได้มีรอยจานเลยนะคะ ได้รับพร้อมเลี่ยมค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาน้องท่าน องค์นี้เป็นเนื้อเมฆขสิทธิ์นะท่าน ขออภัยด้วยนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะท่าน ปิดตานะคะ เลี่ยมใส่กรอบนะคะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้นะคะด้านหลังยันอักขระท่านเต็มค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะหมายเลขสิบวันนี้พิเศษให้เลยนะคะท่านขอปล่อยให้กับท่านคู่นี้เลยนะคะท่านจะได้รับทั้งหมดสององค์ค่ะวันนี้พิเศษให้เลยนะคะคู่นี้แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้ท่านจะได้รับทั้งสององค์นะคะมาพร้อมถักลวดแบบโบราณนะคะท่านองค์นี้ค่ะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆขสิทธิ์นะคะท่าน สององค์เลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะไม่พลาดนะคะท่านห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะคู่นี้ค่ะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่เอี่ยมของท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อสดนะคะเป็นพระผงของขวัญปากน้ำค่ะอยู่ในเลี่ยมนะท่านเป็นเนื้อผงงามๆของท่าน องค์เก่าองค์งามนะคะเลี่ยมจับขอบด้วยนะท่านปล่อยแบ่งปันนะคะคู่นี้ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาททุกท่านให้ทันกันนะคะเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันค่ะเป็นพระผงของขวัญนะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองรายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเช่นกันนะคะท่านเป็นเนื้อตะกั่วนะคะค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะท่าน คู่นี้นะคะท่านใดศรัทธาวันนี้ไม่รอช้าแบ่งปันให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านคู่นี้นะคะปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะท่านเนื้อตะกั่วนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสามค่ะหมายเลขสิบสามวันนี้นะคะท่านเป็นตะกรุดนะคะเป็นลูกสะกดของ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าของท่านนี่ค่ะสังเกตนะคะจะมีโค้ดนะท่านตรงยันตรงนี้นะคะอักขระไว้ว่าหลวงปู่สุขค่ะ องค์งามมากๆอีกองค์นะคะท่านก็เป็นของหลวงปู่สุขเช่นกันนะคะองค์นี้เป็นเลี่ยมนะคะท่านมีถักลวดด้วยนะคะของหลวงปู่สุขค่ะ ลูกสะกดสององค์นี้นะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะรับคู่ไปเลยที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะหมายเลขสิบสี่วันนี้นะคะท่านได้รับสององค์เช่นกันค่ะเป็นพระคงนะคะ เป็นพระคงและพระขุนแผนบ้านกลางนะท่านคู่นี้ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านพระคงนะคะเนื้อดินเก่างามของท่าน วันนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะสำหรับลูกค้าช่องปัญญาค่ะท่านใดไว้ย่อมได้ของดีกลับบ้านค่ะ คู่นี้นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทของท่าน มาพร้อมถักลวดแบบโบราณนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้ารายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์เตารีดนะท่านของหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ค่ะ เป็นพิมพ์เตารีดนะท่านองค์งามมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้แบ่งปันให้ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ หลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกรายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อไปนะคะ องค์หล่อโบราณพ่อไปนะคะ รายการนี้นะคะท่าน งดงามมากๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้พิเศษให้ที่ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้นะคะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะท่านเนื้อดินนะคะท่าน นี่ค่ะลีลาเม็ดขนุนรายการนี้แบ่งปันที่ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยน้องท่านเฉพาะ อี พี นี้ อี พี เดียวเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้เป็นพระซุ้มกอน้องท่าน องค์นี้เป็นพระซุ้มกออยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะ วันนี้พิเศษให้ค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ด้านหลังเป็นเลี่ยมเงินผสมของท่านเลี่ยมกรอบเงินเต็มให้กับท่านเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้าวันนี้น้องท่านเป็นหลวงพ่อปานนะคะ พิมพ์ทรงปลาค่ะท่าน รายการนี้เป็นพิมพ์ทรงปลานะคะ แบ่งปันค่ะท่านที่ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะท่านแบ่งปันกันไปวันนี้นะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบรายการนี้นะท่าน องค์นี้น่าจะเป็นพระกุนะท่าน นี่ค่ะ ท่านดูนะคะ เนื้อเก่ามากๆเลยนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยห้าสิบบาท องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะ ต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ ท่านใดพอทราบที่นะคะ ศรัทธาค่ะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ เป็นเลี่ยมเงินเต็มให้กับท่านเลยนะคะ เลี่ยมเงินผสมของท่านแบ่งปันที่ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้น้องท่านเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยน้องท่าน ท่านดูนะคะ เลี่ยมนั่นนะค่ะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ หลังเป็นรุ่นหลังหนังสือค่ะ ขอแบ่งปันนะคะที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองรายการนี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะท่าน องค์นี้นะคะ เป็นพิมพ์นิยมเนื้อทองเหลืองค่ะ เลี่ยมใส่กรอบเลยนะคะ แบ่งปันค่ะท่านที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ